อาจารย์ก็ได้เขียนตัวเลขสามเก้าศูนย์ในกระดานให้สำหรับลูกศิษย์ทุกคนวันที่ปล่อยเลข
อืม
อ่าให้ทุกคนใครที่ติดตามช่อง YouTube วันนั้นจะเห็นเลยว่าอาจารย์เขียนให้สามเก้าศูนย์กับเจ็ดสี่
ครับผม
นะนี่อาจารย์เขียนอย่างนี้ให้วันนั้น
อืม
อาจารย์เขียนให้เลยวันนั้น
โอ้
เขียนให้แบบนี้เลยครับวันนั้นนะครับ
เก้าศูนย์
อาจารย์ก็ถูกลอตเตอรี่สามเก้าศูนย์ทั้งหมดห้าสิบกว่าใบ
อืม
อาจารย์แซมนะครับจะปล่อยตัวเลขแล้วนะครับคุณผู้ชม อแซม
ก็อาจารย์ก็นอนฝันต่องวดว่าอาจารย์มีคน อ่าเอาปืนมาให้เมื่อคืน
สวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านก่อแก้วตำบลก่อแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้เห็นทะเบียนรถผมไหมครับนี่ อ่าสวยๆเลยครับผมเก้าสิบนะครับผมเก้าสิบนะครับ อ่ะวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านอาจารย์แซมนะครับผมวันนี้อ่าเราจะมาติดตามสถานการณ์หลังหวยออกนะครับผมกับอาจารย์แซมนะครับผมเห็นอาจารย์แซม บอกว่านะครับผมถูกลอตเตอรี่นะครับผมห้าสิบใบนะครับผมและก็ลูกศิษย์อีก ทั้งหมู่บ้านที่บ้านสบายอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนั้นอาจารย์แซมไปทำพิธี อ่า นะครับผมที่บ้านสบายนะครับวันนั้นอาจารย์ไปปล่อยตัวเลขนะครับผมแต่วันนั้นผมไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับพอดีผมติดงานก็มีพี่ๆหลายช่องนะครับที่ไปถ่ายทำวันนั้น นะครับท่านผู้ชมครับผมก็พลาดคลิปนั้นนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ยังมีหลักฐานนะครับผมทางช่องพี่ใหญ่ของเราก็คือสุรินทร์ทีวีก็ไปถ่ายอยู่นะครับใครที่ติดตาม วันนั้นก็จะเห็นนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตามว่าอาจารย์แซมจะมีฝันต่องวดหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า พระพิฆเนศนะครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็สาธุนะครับผมอธิษฐาน ขอโชคขอลาภได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศักดิ์ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรื่อยๆทุกท่าน นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเหมือนงวดที่ผ่านมาที่ออกไปแล้วสดๆร้อนๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์แซมด้วยกันนะครับผม เราจะไปหาอาจารย์แซมด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูเลขทะเบียนรถอาจารย์ ครับผม อ่า ครับครับสวัสดีครับผม
กลับมาเด้อกลับมาเด้อ
ครับผมพี่ๆ YouTube ก็กลับกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอาจารย์ด้วยกันนะครับผม กันเลย
ศิษย์ลูกหาทุกคน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอาจารย์แซมนะครับผม
เจอกันหลังหวย
อืม
หลังหวยออก
ออกนะครับ
อันนี้สดไม่ไพ่สดบ่
นะครับผม อ่ามีคลิปครับผม
อาจารย์ ครับผม
เนาะ
ครับผม
อ่าโอเค ก็สวัสดีสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคนเนาะที่ติดตามในช่อง YouTube ทุกช่องอ่างวดเมื่อกี้อาจารย์ไปบวงสรวงวันที่ยี่สิบแปด
ครับผม อืม
อยู่ที่บ้านสบายตำบลลุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อครับไปอาจารย์ไปวันนั้นเนาะ
อ่าอาจารย์ไปเมื่อนั้น
ครับผม
อาจารย์ก็ได้เขียนตัวเลขสามเก้าศูนย์ในกระดานให้สำหรับลูกศิษย์ทุกคนวันที่ปล่อยเลข
อืม
อ่าให้ทุกคนใครที่ติดตามช่อง YouTube วันนั้นจะเห็นเลยว่าอาจารย์เขียนให้สามเก้าศูนย์กับเจ็ดสี่
ครับผม ครับผม
อ่ะอับบาสักมาให้อาจารย์
แต่วันนั้นมีแค่สองช่องเนาะไปเนาะ
วันนั้นมีสี่ห้าช่อง
สี่ห้าช่องบอก
เยอะอยู่หลายช่องอยู่หลายครับหลาย
เยอะบ่าวทีคนสุริน
อ๋อ
หลาย
ทีวีก็ไป
ครับผม
คนสุรินทีวีก็ไปวันนั้นแต่ว่าบ่าวศักดิ์ไม่ได้ไป
แต่ผมบ่าวสาวไม่ได้ไปนะวันนั้นผม ผมติดงานครับวันนั้นผมเสียดายอยู่
บ่าวศักดิ์ติดงานวันนั้นไม่ได้ไป
ครับผม
เพราะว่าไปร้องหมอลำ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้ไป นะนี่อาจารย์เขียนอย่างนี้ให้วันนั้น
อืม
อาจารย์เขียนให้เลยวันนั้น
โอ้
เขียนให้แบบนี้เลยครับมันนั้นนะครับ
เก้าศูนย์
อาจารย์ก็ถูกลอตเตอรี่สามเก้าศูนย์ทั้งหมดห้าสิบกว่าใบ
อืม
ถูกในลอตเตอรี่พัดอาจารย์ถูกห้าสิบกว่าใบ
ครับผม
ถูกสามเก้าศูนย์ห้าสิบกว่าใบเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์ก็เขียนให้แล้วก็ให้ชูป้ายแล้วก็เห็นกันทั่วประเทศไทย
เข้าตรงๆ อืม
วันนั้น แล้วทีนี้ก็ อาจารย์คิดว่ามันจะออกเลขสามเก้าศูนย์น่ะ
อืม
ก็เลยว่าเขียนให้เพิ่นมานั้น
ครับผม
เลขออกก็สามเก้าศูนย์ดีๆวันนั้นชอบขุนพันธ์ก็ไปใช่ไหม
อืม
ผมสักเนี่ยไปอยู่ครับ
ขุนทรัพย์ไปลุงไก่ไปพระโยไปน้องนิมณีก็ไปวันนั้น
ครับผม
อ่าแล้วก็บ่าวที่
ครับ
คนสุรินทร์
ไปหมดเยอะ
ครับผม
ไปเยอะวันนั้นส่อง YouTube ไปหลายอาจารย์เขียนให้ซ้ำนี่ล่ะนี่สามเก้าศูนย์กับเจ็ดสี่
อืม โอ้บ่ได้
หางเดียวหางเดียว
บ่ได้ไปได้ผมผู้เดียวตอนนี้ผม
ครั้งเดียว
ผมติดงานเสียดายมากเลยนะครับผมเสียดายมากเลย
บ่เลยไปแต่บ่าวซักเมื่อนั้นพลาดเสียดาย แต่ก็บ่เป็นหยัง สำหรับ งวดที่ผ่านมาไผได้ไผบ่ได้ก็สร้าง
ครับผม
นะ ไผได้บ่ได้ก็สร้าง ก็คือไผได้ก็คือจังมีดวงไผบ่ได้ก็คือบ่มีดวงคนห้าบุญมาบุญสร้างมาเพื่อกันบ้านสบายก็ถึงเลขหมดบ้าน
ครับผม อืม
อืม
เดี๋ยวเผื่อมี เอฟ ซี ถามว่าทำไมอาจารย์ไม่ปล่อยอยู่ที่ บ้านอาจารย์วันนั้นที่เรามาทำโค้งสุดท้าย หรืออาจารย์ตั้งใจจะปล่อยให้ชุดนี้อยู่ที่บ้านสบายหรือไง
อาจารย์ตั้งใจว่าชุดนี้อาจารย์ปล่อยอยู่อยู่ที่อยู่พุ่น
อ๋อน้ำเกลี้ยง
อยู่น้ำเกียง
อ๋อครับผม
แล้วก็อาจารย์ก็ มาหลังๆนั่นก็มาเหมือนกับว่าเน้นที่สี่
นี่สิครับผม
ก็คือเห็นสี่แต่ก็สี่มาอยู่แต่มันไปอยู่หลักร้อย
อืม
อาจารย์ว่ามีสี่ได้งวดนี้อาจารย์วางสี่สี่บนอาจารย์ว่า
ครับผม
จะได้กับสี่บนสี่ไปอยู่หลักร้อยอีดีแล้วที่นี้เลขเลขอาจารย์บ่เคยหลุดได้บ่เคยพลาด
อืม
แล้วที่นี้ก็ อาจารย์ว่าสีดึงเอาตัวนี้มา
อืม
สีดึงมากก็ อ๋อตัวนี้เขาปล่อยอยู่พุ่นแล้ว
อืมนี่คือจุดประสงค์
ตัวนี้เขาก็ปล่อยอยู่พี่ก็คือคนละหม่องไปเลยว่าสั่นปล่อยคนละหม่อง
ครับผม ครับผม
ว่าสั่นถ้าสิดึงมาใส่นำกันเดี๋ยวมันสิบอกว่าเลขหลายโต
อืม
อาจารย์ก็เลยเอาให้เป็นแนวทางไปใดก็ได้ไปมีดวงก็ได้จังซี่นะก็ให้เป็นเพียงแนวทาง
ครับผม ครับผม
ก็คือ ไผได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้จังซี่นะ
คืออาจารย์กลัวเป็นเลขหลายตัวนะครับเนาะ
อืม
อ๋อ
หลังจากอาจารย์
อาจารย์ก็เอาแต่ตัวนี้มาปล่อยอยู่พี่
อืม
เจ็ดสี่นี่มาปล่อยอยู่พี่สามเก้าศูนย์อาจารย์บ่ได้เอามาแต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าก็ยังดี
เจ็ดสี่ครับผม ครับผม
ที่ได้สามเก้าศูนย์มาให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์สุผู้สุคน
อืม ครับผม
เพิ่นได้ร่ำรวยเงินทองได้มีเงินมีทองก็ยังดีที่ได้ตัวเลขสามเก้าศูนย์มาบางคนก็ถูกลอตเตอรี่หลายใบ
ครับผม
วันนั้นแล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ก็มีฝันต่องวด
อืม
มีฝันต่องวดที่สิให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์
ครับ
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกกันแต่ว่าอาจารย์นี่ได้นิมิตฝันต่องวดเลย
อืมสดสดร้อนๆเลยนะครับ
ก็คือ สดสดร้อนๆต่องวดเลยก็คือนิมิตฝันต่องวดไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาต้องรอสรุปอีกทีหนึ่งแล้วก็ติดตาม
อืม
ช่อง YouTube ไว้ให้ดีๆ
ครับผม
สำหรับใครที่รอเรียกอาจารย์ความแม่นก็อยู่ที่ค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็นอนฝันต่องวดว่าอาจารย์มีคน อ่าเอาปืนจุดสามแปดมาให้เมื่อคืน
คืนอืม
สีน้ำเงิน
ครับผม
เพิ่นมาดีให้เลยเอากูให้มึงคนนะปืนสามแปดอาจารย์ก็เลยงวดนี้ปล่อยต่องวดเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้วันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ
อ่าอาจารย์ปล่อยเลยต่องวดให้สามแปด แปดสามเม็ดเดียว
สามแปด คือฝันเห็นปืนจุดสามแปด
ก็คือมีคนให้ปืนจุดสามแปดมาขึ้น
อืม
มีคนเอาปืนมาให้ถือกับมือเลย
ครับผม
เป็นสีน้ำเงิน
ครับผม
ถือกับมือเลยคือปืนจุดสามแปดอาจารย์ก็เลยขอปล่อยเลยงวดนี้รัฐบาลไทยงวดนี้ประจำวันที่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปล่อยให้เลยเม็ดเดียวสามแปดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปอ่าตัวเลขอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม ครับผม
อาจารย์ก็จะสรุปตัวเลขให้อีกทีหนึ่งแล้วก็งวดนี้ก็เลยให้ไปก่อนงวดอันนี้ของงวดเมื่อกี้นะสามเก้าศูนย์
ครับ ครับผม
งวดที่อาจารย์ปล่อยอยู่พิธีงานบวงสรวงที่เราไปวันนั้น
อ่า
แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็ให้สามแปดไปก่อนเม็ดเดียวคือเป็นเลขความฝันของอาจารย์
ครับผม ครับผม
อ่าเป็นเลขความฝันของอาจารย์ที่อาจารย์นอนฝัน
ครับผมคือฝันได้อาจารย์ก็มาบอกเลย
ก็คือให้สามแปดแปดสามก่อน
ครับผม
นอนฝันว่าเขาเอาปืนสามแปดเป๊ะไว้ให้ในมือเลย
อืม
วางไว้ให้ในมือไหม
ครับผม
วางไว้ในมือก็อาจารย์ก็เลยให้เลยสามแปดแปดสาม ให้ไปก่อนงวดนี้รัฐบาลไทย
อืม
ใครที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงโชคในเรื่องของซื้อลอตเตอรี่ก็ไปซื้อก่อนเลย
ของเรา
ซื้อก่อนเลย
ก่อนใครเลยก็คือเลขสามแปดแปดสามอาจารย์ปล่อยให้เลย
ครับผม
อ่างวดอันนี้งวดเมื่อกี้ให้ได้ตัวนี้
อืม
เข้าเก้าศูนย์
ครับผม
แล้วก็งวดนี้อาจารย์ให้สามแปดแปดสามใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ไปซื้อได้เลย
ครับ
อ่า ไม่ต้องอ่าถามว่าทำไมอาจารย์ถึงปล่อยเร็วจังก็อาจารย์ก็ ก็เป็นก็เรานอนฝันเนาะ
ฝัน
ครับผม
เขาให้ปืนสามแปดมาอาจารย์
แล้วปล่อย
อืม
ก็เลยมาว่างให้สามแปดไปก่อน
ก็ต้องเอามาปล่อยก่อนให้เลยใช่ไหมครับอาจารย์อืม
แมนปล่อยก่อนให้ก่อนอ่า
ครับผม
ก็บางเทื่อมันอาจจะมาแปดก็มาอีกก็ได้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับอาจารย์
ตามที่อาจารย์บอกทุกสิ่งทุกคนว่าลูกกลมๆมันยังก็เกิดขึ้นได้
อืม
ก็เลยปล่อยให้สามแปดแปดแปดสามไปก่อนสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ชอบเสี่ยงในเรื่องของโชคลาภ
ครับผม
เสี่ยงโชคลาภเสี่ยงอะไร
อืม
อันนี้เป็นตัวเก่าเด้อตัวเก่า อืม
ครับผม
แล้วก็ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ อ่าแล้วก็ติดตามรอคอย
ครับผม
สรุปตัวเลข ใครที่ดูแล้วก็ให้พยายามติดตามช่อง YouTube ไว้เนอะทุกช่องสำหรับใครที่รอติดตามให้ระวังเรื่องเพจปลอมกดไลค์กดแชร์ที่บอกให้เข้ากลุ่ม
ครับผม อืม ครับผม
ถ้ามีบอกให้เข้ากลุ่มหรือว่าบอกให้อ่าไปสมัครเว็บหวยเข้ากลุ่มไลน์
อันนั้นคือไม่ใช่แล้วอันนี้คือไม่ใช่แล้ว
อันนั้นคือไม่ใช่แล้วก็คือเป็นของปลอม
อืม ครับผม
ของจริงต้องใน YouTube เท่านั้นถ้าคุณดูใน YouTube ยังไงคุณก็ไม่เจอของปลอม
ครับผม อืม
เพราะว่าใน YouTube ก็คือใน YouTube ถ้าคุณเข้าไปในเพจในเรื่องใน
ครับผม
Facebook น่ะมีแต่เพจปลอมทั้งนั้น
อืม
หลอกให้คุณไปลงทุนเล่นหวย มันถ้าถูกแล้วมันก็จะโกง
อ๋อ ครับผม
อย่าไปฝากเงินอย่าไปเล่นหวยกับมันเด็ดขาดห้ามหลงเชื่อมิจฉาชีพ
ครับผม
ห้ามเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพฟังอาจารย์พูดเด้อว่าเนาะมันมีแต่เพจปลอมทั้งนั้นแหละที่ตั้งมาว่าอาจารย์แซมสุรินทร์อาจารย์แซมอะไรเงี้ยขึ้นรูปอาจารย์มีแต่ของปลอมทั้งนั้น
อืม ใช่ครับผมปลอมเยอะผมเห็น
ของปลอมเยอะ ให้ระวังเรื่องการหลอกเข้ากลุ่ม นะถ้าอยากไม่อยากให้โดนหลอกก็ดูใน
ครับผม
YouTube เอา ถ้าดูดูใน
อืม
YouTube แล้วคุณจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เพราะว่า YouTube นี่ค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่ได้แนะนำชักชวนให้ไปเล่นการพนันในเว็บอาจารย์ต้องบอกสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมในการวางหวยลาวหวยอะไรเพจปลอมอย่าไปหลงเชื่ออาจารย์ให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าเว็บอ่าพวกเว็บหวยเว็บอะไรอย่าไปหลงเชื่อมัน
ครับผม ครับผม
นะ อ่าอย่าไปหลงเล่นเพราะว่าคุณถูกแล้วมันก็จะไม่จ่ายเงินคุณ
อืม
มันก็จะโกงคุณ เพราะว่าพวกนี้มิจฉาชีพน่ากลัวมาก
ครับผม ครับ
เอารูปอาจารย์ไปแอบอ้างแล้วก็อาจารย์แจ้งความไว้แล้ว
อืม
ห้าสิบกว่าช่อง
ครับผม
แล้วก็อ่ะปล่อยสุดท้ายเนาะ รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ ปล่อยเลยนะแปดสามสามแปดใครเห็นแล้วแคปไปเลย
ครับผม
รัฐบาลไทยงวดนี้อันนี้เป็นงวดที่ออกไปแล้วเก้าสิบที่อาจารย์ปล่อยอยู่งานบวงสรวงรัฐบาลไทยงวดนี้สามแปดแปดสามปล่อยไปก่อน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวรอวันอาจารย์สรุปให้อีกที
ครับผม
เนาะบ่าวสังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้าย
กะกะกะประมาณได้ไหมครับ
เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้าย
ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ
อาจารย์จะเป็นประมาณที่เท่าไหร่
ประมาณบอกไม่ได้ก็เดี๋ยวถ้าได้เวลาก็ถ้าก็มาอัปเดตคลิปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับผม
บางทีอาจารย์ก็จะเขียนให้เลยแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ก็ให้อัปเดตคลิปก่อนสามแปดแปดสาม
ครับผม
สองงวดเลย
อ่า สองงวดเลย
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บเนี่ย
ครับผม
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บเลย
ฝันสดๆร้อนๆนะครับผม
ฝันสดๆร้อนๆไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนครับ
เอฟ ซี ลองจับดูด้วยนะครับระหว่างสองงวดกับโค้งสุดท้ายไหนจะแม่นกว่ากัน
ครับผม
อ่า
ครับ
ลองดูลองแคปไว้เลย
ลอง แต่ถ้า
ครับผม
อ่า
สองงวดแม่นเดี๋ยวสองงวดเราจะตามอีกนะครับ
อืม แล้วก็ไม่แน่วันนี้อาจจะ รวยกันทั้งประเทศก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าดวงอาจารย์เริ่มมาแล้วอาจารย์ก็ยังถูกหวยเนาะ
ครับผม อืม ครับผม
ถูกตั้งห้าสิบกว่าใบ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับอาจารย์
อืม ถูกห้าสิบกว่าใบสามเก้าศูนย์
อืม
ถูกหลายใบ
ครับผม
ก็ ของขวัญปีใหม่เนาะสำหรับวันที่สิบหกเมษายนก็ให้ไปซื้อกันก่อนแปดสามสามแปด
ครับผม ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใกล้ๆวันหรือว่าก่อนนั้นก็ได้อัปเดตคลิปเรื่อยๆกับในช่อง YouTube ทุกช่องที่ถ่ายอาจารย์
ครับผม
แล้วก็ถ้าเห็นขึ้นหน้าปกว่าอาจารย์แซม ก็ให้รีบเข้ามาดูเลย
อืม
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม
ครับผม
อ่า ใครที่เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้คลิปยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายอาจารย์ เพื่อ
อาจารย์แล้วเลขทะเบียนรถอาจารย์อะไรนะ
เจ็ดห้าศูนย์เก้า
ที่อาจารย์บอกว่าถอยชนอะไร
อ่าถอยชนเสาออกแล้วเนี่ย
เออ
ออกเก้าศูนย์รถคันนี้หมานครับ
สุดยอดครับสุดยอด
บ่าวสักหมานเฮีย
สุดยอดครับสุดยอด
รถคันนี้นี่หมานมากตั้งแต่หวยที่อาจารย์ออกมานี่หมาน
อืม
คือหมานสุดๆเลย ตั้งแต่รถคันนี้ออกมานี่จะหมานมาก
เหมือนเหมือนรถมาให้โชคให้ลาภนะผมว่าเนาะ
เหมือนกับแบบไม่โซ่ไฮลามนะ
ครับผมเหมือนรถผมเลย
ตั้งแต่ออกมานี่ห้างวดแล้ว
อืม
สลับอยู่ในรถนี่เจ็ดเก้าเก้าห้าศูนย์เก้า
อ่า
อ่าเก้าศูนย์เจ็ดเก้านี่ออกมาไม่รู้กี่ครั้งเลยอยู่ในรถทั้งหมดเลย
ครับผม ครับผม
อยู่ในรถทั้งหมดเลยอืม
เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปดูรถอาจารย์แซมอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่เจอไม่เห็น
อ่าก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็
ครับผม
ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะแปดสามสามแปดแล้วก็เดี๋ยวติดตามอัปเดตคลิปอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม
รอติดตามไว้เรื่อยๆติดตามไว้เรื่อยๆเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาจารย์แซมอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ
อัปเดตเรื่อยๆ อ่าเราก็เข้ามาดูมาฟังกันใครที่ชอบอาจารย์แล้วก็ยังศรัทธาในตัวอาจารย์อยู่ตอนนี้ก็
ครับผม
รอได้เลยที่นี่ที่เดียวอาจารย์แซมสุรินทร์ของจริง
ครับผม ครับผมครับ
อ่า
ขอบคุณครับอาจารย์
อ่าสาธุลูกบ่าวศักดิ์สาธุสาธุอ่ามารวย
ครับผมครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถอาจารย์ด้วยกัน
อ่าโอเคครับ
ครับเดี๋ยวขอไมค์ครับอาจารย์ อย่าลืมอย่าลืมไมค์ไว้ให้ให้อาจารย์อีก อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ก็คือแนวทางของอาจารย์แซมนะครับผมปล่อยต่องวดปล่อยด่วน ถือว่าเป็นการปล่อยด่วนนะครับท่านผู้ชมครับคือ อ่าหลังหวยออกอาจารย์ก็ฝันฝันเลยนะครับฝันต่องวดเขาบอกว่ากันนะครับฝันต่องวด นะครับผมนี่คือทะเบียนรถอาจารย์แซมนะครับผมท่านผู้ชม ก็คือ เจ็ดห้าศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงมาถ่ายที่ทะเบียนรถอาจารย์แซมพอดี อ่าอาจารย์แซมบอกว่า อุบัติเหตุหรือว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะครับรถอาจารย์แซมถอยชน ถอยชนเสานะครับท่านผู้ชม ก็เป็นรอยบาดแผล นะครับเหมือนรถคันนี้ให้โชคนะครับท่านผู้ชมครับก็คืออ่ะตามความเชื่อเลยนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เป็น ทรัพย์สินของอาจารย์แซมนะครับผมเผื่อรถคันนี้ให้โชคให้ลาภนะครับท่านผู้ชมก็เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่เรา มานำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งทาง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับผมคือตัวเลขของอาจารย์แซมวันนั้น ไปปล่อยที่บ้านสบายอำเภอน้ำเกี้ยงนะครับผมวันนั้นผมไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับ อ่าสามเก้าศูนย์นะครับผมวันนั้นก็มีช่องพี่ใหญ่คนสุรินทร์ทีวี เบาที Channel ขุมทรัพย์พญานาค อ่าลุงยศป้าไก่อะไรนะครับที่เขาไปกันนะครับอ่าพี่มณี Channel นะครับวันนั้นผมไม่ได้ไป นะครับผมก็ ถ้าผมไป เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นคลิปก็น่าจะมีโชคมีลาภกันเยอะนะครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมงวดนี้อาจารย์ก็ปล่อยให้แล้วนะครับผมเป็น ต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตามต่อกับอาจารย์แซมจะมีช่วงโค้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีนะครับผมรวยๆทุกท่านเลยนะครับผมกดติดตามกดรอไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ